บรรยากาศโคกหนองนายามแดดออก สวยงาม โซลาร์เซลล์ทำงาน น้ำทำงาน มีสระไว้ให้ผ่อนคลาย เฮ้ย วันนี้นั่งสมาธิในน้ำซะด้วย เนียนใช่ไหม ข้าวกาเขียวอร่ามสวยงาม กล้วยนาค สีสวยเลยครับ กล้วยน้ำว้าก็มากมายเลย ฉันไม่หมดไม่ไหว มีห้องน้ำสองห้อง สำหรับท่านที่จะมาปิกนิก ได้ บรรยากาศสวนมะม่วง ขออนุโมทนากับลุงแกะ มา ทำไว้สวยเลยครับตอนนี้ สวยมาก แต่ก่อนกล้วยเต็มเลย พอมะม่วงใหญ่ขึ้นก็เอากล้วยออก ก็เหลือไว้บ้างบางส่วน แต่ตอนนี้ สวย แต่มุมนู้นยังไม่ทำ ก็เอาต้นกล้วยนะหญ้า เข้าหมกโคนต้นมะม่วง โดย ศาสตร์ทฤษฎีที่เขาพูดกันก็ต้องทำโคนมะม่วงให้สะอาด แต่ของอาตมานี่คือ เอาหมกโคนมะม่วงเลย นะครับ <coughs> โคกหนองนาแห่งนี้ก็สองปีกว่านะ สองปีกว่า ครับ ก็ ปีนี้ผลผลิตมะม่วงคงมากมายนะครับ ฉันไม่หมดแน่ ต้นแค ต้นกระท่อม อันนี้ก็จะเป็นมะม่วงพันธุ์ต่างๆ ประมาณยี่สิบสายพันธุ์ ที่เอาเข้ามาปลูกในโคกหนองนาวัดม่วงชุมนี้นะครับ <coughs> นี่ยางนานะครับ ของ คุณสุกัญญา ลูกพ่อพระการ ปีกว่านะครับเนี่ย หนึ่งปีเศษสอง เกือบสองปี ก็กะไว้ทำเป็น ศูนย์เรียนรู้ ไม่ได้หวังผลผลิตอะไร หวังความสงบความสบายใจเฉยๆ เพลิน มาแล้วมาเดินเพลิน ล็อกนี้ไม่ให้ถางนะครับล็อกนี้ให้ว่าให้รก ต้องการความ รกแบบธรรมชาติเพื่อให้ ว่าให้ม้ามากินได้วัวมากินได้ แล้วก็ผักบุ้งนี่เยอะเลย ท่านใดอยากกินยอดผักบุ้งอ่อนๆปลอดสารพิษนะมาเด็ดเอาได้เลยอนุญาต กล้วย กล้วยนี่เยอะมากครับนะ <coughs> เดี๋ยวมะม่วงนี่เดี๋ยวจะอั้นยอดนะครับ ญาติโยมอาจจะว่าเอ๊ะทำไมปลูกมะม่วงติดกันจังเลย จะทำเป็นมะม่วงเตี้ยนะไม่ได้ทำมะม่วงสูง ทำมะม่วงเตี้ยให้มันออกลูกแล้วก็ไม่ต้องสอย <coughs> พุทราแอปเปิ้ล นะครับ อินทผลัม ครับมะนาวส้มโอ นะครับ หัวปีนี่กินไม่หมดเลยครับนะ ฉันไม่ทันเลยหัวปี จนแม่ครัวเบื่อทำเมนูหัวปีเลย ก็ทำไว้นะครับเพื่อให้เป็น ที่ แลกเปลี่ยนเรียนรู้แล้วก็เป็น ศูนย์การเรียนรู้ของชุมชน รออีกสักเดือนนะครับเดี๋ยวมะม่วงจะแทงยอดแล้ว นี่ก็ กล้วยก็เอาไว้ก่อนละต้นพอ ก่อนนี้เต็มเลยนะครับ ก่อนกอใหญ่แบบนี้ <coughs> เมื่อกี้นั่งสมาธิตอนนี้เล่นน้ำไปแล้ว
ไม่เห็นของจริง
เลขาส่วนตัวนะครับ <laughs> เด็กมูเซอร์นะครับอยู่ใกล้แล้ว สบายใจ ไม่ต้องคิดมาก <laughs> อันนี้ดอกสเลเต มหาหงส์ ไม้มงคล มันก็หัวปียาวปื๊ดเลยไม่มีใครตัด นี่ก็อินทผลัม ที่คุณสนอง ถวายมานะครับ นี่ก็ อีกสักพักก็คงได้ตัดแต่งตัด ดูแลอันนี้ปล่อยให้งามก่อน นะ เชิญนะครับว่างๆส่วนฟากนู้นก็จะเป็น ข้าวโพดผักนะครับ นะ ในคลองก็มีปลานะครับแต่ว่าอันนี้เป็น ศูนย์เรียนรู้ของพระเนาะก็เลยเป็นเขตอภัยทานนะครับ ก็เลยไม่ได้จับปลามากินปลาเยอะมากนะครับ ปลานี่แบบมากมาย มะพร้าวเดี๋ยวคงให้ผลผลิตแล้วครับปีนี้ <coughs> ก็มีความสุขแบบเงียบๆสบายใจ นะ ส่วนทางด้านนู้นก็เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์เป็นพระอุปคุตนะครับเป็นศาลาปฏิบัติธรรม ญาติโยมท่านใดว่างก็ขอเชิญนะครับ เจริญพร